สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลไทยลีกในเกมที่ 8 กันดีกว่าประจำวันเสาร์ที่ 3 ตุลาคม 2020 มีด้วยกัน 4 คู่นะฮะ เริ่มกันที่ บีจี ปทุมยูไนเต็ดครับ เปิดบ้านเฉือนเอาชนะระยอง FC ไป 2-1 ครับ เกมนี้ทีมเยือนนำไปก่อน 1-0 จากดานิโล โลเปสครับ แต่ว่า BG ก็มาได้ 2 ประตูจากจุดโทษของวิกเตอร์ คาโดโซนั่นเองนะฮะ ก็ทำให้ BG ยังคงสถิติไม่แพ้ใครในฤดูกาลนี้ไปได้นะฮะ โอ้โห จริงๆ ไปกันที่เชียงรายยูไนเต็ดครับ เปิดบ้านแพ้ให้กับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดไป 0-1 เกมนี้ทีมเยือนได้ประตูชัยจากเรนาโต เคลิสนั่นเอง สุโขทัยครับเปิดบ้านเสมอกับโปลิศเทโรไป 1-1 ฮะเกมนี้เจ้าบ้านนำไปก่อน 1-0 จากศิลาศรีกำปังครับ แต่ว่าเทโรก็มาตีเสมอได้จากเกล็กฮูล่าแบ่งกันไปทีมละ 1 คะแนน ปิดท้ายกันที่สุพรรณบุรี FC วันนี้เปิดบ้านแพ้กับตราด FC ไป 1-2 ครับเกมนี้ทีมเยือนได้ 2 ประตูจากมุสตาฟาอาซาซอยครับ ส่วนเจ้าบ้านเนี่ยได้ 1 ประตูจากอภิสรภูมิชาตินั่นเองครับ ก็เป็น 3 แต้มแรกของตราด FC กันเลย นั่นเลยทำให้ตอนนี้อันดับ 1 ยังเป็น BG ปทุมครับ เก็บไป 19 คะแนน อันดับ 2 Bangkok United 15 คะแนน อันดับ 3 เป็นแชมป์เก่าเชียงรายครับ มีอยู่ 14 คะแนน อันดับ 4 สุโขทัย 14 คะแนน อันดับ 5 เป็นโปลิศเทโรก็มี 14 คะแนนเช่นกัน อันดับ 6 การท่าเรือ 13 คะแนน อันดับ 7 ราชบุรีมี 13 คะแนน และอันดับ 8 เป็นชลบุรีมีอยู่ 12 คะแนน ไปต่อกันที่อันดับ 9 ครับ ตอนนี้เป็นบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับ เก็บเพิ่มเป็น 10 คะแนน อันดับ 10 เป็นเมืองทองมี 10 คะแนน อันดับ 11 สุพรรณบุรี FC ก็มี 10 คะแนน อันดับ 12 สมุทรปราการซิตี้มี 8 คะแนน อันดับ 13 ประจวบครับมี 4 คะแนน อันดับ 14 นครราชสีมา 4 คะแนน อันดับ 15 ครับ ตราดครับหนีบ๊วยจนได้ครับ ตอนนี้เก็บเพิ่มเป็น 3 คะแนน แล้วก็อันดับสุดท้ายเป็นระยอง FC ครับ 7 นัดแพ้รวดยังเก็บคะแนนไม่ได้เลย แวะมาดูกันที่ดาวซัลโวล่าสุดยังคงเป็นไฮสันไคออน และก็บิลโลซิมาที่ยิงไปคนละ 6 ประตู ในขณะที่นักเตะที่แอสซิสต์มากสุดวันเดอร์ลุยส์กับสตีเฟนแลงกิลครับยังจ่ายไปคนละ 5 ลูก และโปรแกรมไทยลีกในเกมที่ 8 ครับ ในวันอาทิตย์ที่ 4 ตุลาคมยังเหลืออีก 4 คู่ก็จะมีราชบุรีฮะจะพบกับทางประจวบ การท่าเรือเปิดบ้านเจอกับเมืองทองยูไนเต็ดชลบุรี FC เปิดบ้านจะพบกับแบงคอกยูไนเต็ดแล้วก็อีกคู่เป็นสมุทรปราการเจอกับนครราชสีมา